เฮ้ย วันนี้จะเล่นเกมไหนดีนะ คิดไม่ออกเลย หึ นั่นอะไรอ่ะฮะมีคนมาสมัครสมาชิกอย่างนั้นเหรอ เขาไม่ได้กดผิดใช่ไหมอ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บขอเช็คก่อน เฮ้ยมีคนกดจริงๆด้วย เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้อย่าออกอาการแต่เขาจะหาว่าเราดีใจเกินไป <coughs> เก็บอาการก่อน <coughs> ฮัลโหลฮัลโหล1 2 1 2ขอบคุณน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับที่สนับสนุนพี่อุ่นนะไม่ว่าจะเป็นการชมคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์รวมถึง subscribe ด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆเลย และพี่อุ่นนะครับก็จะมุ่งมั่นที่ทำคลิปนะครับที่สนุกนะครับแล้วก็สร้างรอยยิ้มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนมากเจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า เย้ มีคนสมัครสมาชิกไว้